ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สุดเฮง บูชาไข่แปดฟอง เรียกเงินเรียกทรัพย์ โชคลาภ จากปากคุณยาย ถูกรางวัลที่หนึ่ง รับ สิบสอง ล้านบาท เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเศรษฐีใหม่ ถูกรางวัลที่หนึ่ง รับโชค สิบสอง ล้านบาท ผู้โชคดีคือคุณสมณี ปลุกใจ อายุ หกสิบเอ็ด ปี ชาวบ้านหมู่ที่สอง ตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีอาชีพรับจ้างเป็นแรงงานก่อสร้าง โดยซื้อลอตเตอรี่ตามความฝัน ได้แก่หมายเลข หนึ่งสามสอง เก้าศูนย์สาม จำนวนสองใบ เจ้าตัวเผยความฝันว่ามีคนแก่มาเข้าฝันให้ตนเองเอาไข่แปดฟอง พร้อมข้าวสารไปขึ้นหิ้งพระแล้วก็จะโชคดี จึงตีเลขคนแก่เป็นเลขเก้า มีไข่แปดฟอง ไข่มีแปดฟอง ตีเป็นเลขแปดและเลขสาม ส่วนไข่เป็นกลมๆ ตีเป็นเลขศูนย์ จากนั้นได้ซื้อลอตเตอรี่จากคนรู้จักที่มาเดินขายให้ โดยหวังเพียงแค่ว่าจะถูกเลขท้ายสามตัว เพื่อจะได้เงินไปจ่ายค่าเทอมของหลานห้าคน ที่ตนเองได้ผัดผ่อนเอาไว้ แต่สุดท้ายกลับโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสองใบ รับเงิน สิบสอง ล้านบาท โดยเงินที่ได้นี้ก็จะนำไปทำบุญสร้างวัด ใช้หนี้ที่มีอยู่ แบ่งให้กับลูกๆหลานๆ เพื่อเก็บไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตค่ะ สายมูเตลูห้ามพลาด เคล็ดลับ บูชาไข่แปดฟอง บนข้าวสาร ดึงดูดโชคลาภวาสนา เงินทอง ทรัพย์สินเพิ่มพูน มีกินมีเก็บไม่ขาดสายค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง ไข่ไก่ เลือกเบอร์ใหญ่ที่สุดแปดฟอง สอง ข้าวสาร สาม ภาชนะใดก็ได้ค่ะ ที่ใส่ข้าวสารและไข่แปดฟองได้พอดี สี่ เหรียญบาทเก้าเหรียญค่ะ วิธีทำให้ทำดังนี้ นำไข่แปดฟองวางไว้บนภาชนะที่ใส่ข้าวสาร และวางเหรียญบาทเก้าเหรียญใส่ในภาชนะเดียวกัน นำไปวางไว้ทางทิศเหนือของบ้านหน้าหิ้งพระ หรือว่าจะวางที่โต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ แต่แนะนำให้วางบนหิ้งพระ ไม่ต้องจุดธูปนะคะ กล่าวว่าขอให้ไข่ดึงดูดโชคลาภวาสนา ทั้งการงาน การเงินให้ไหลมาเทมาเข้ามาทุกทิศทาง หลังจากนั้นให้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวตามนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ หลังจากนั้นให้อธิษฐานดังใจปรารถนาค่ะ ขอแนะนำว่าต้องเปลี่ยนไข่ใหม่ทุกๆเจ็ดวัน และเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทุกครั้งหากมีโชคลาภวาสนาแล้วค่ะ แต่ถ้ายังไม่มีโชคลาภวาสนาให้เปลี่ยนแค่ไข่ ทั้งนี้สามารถนำไข่มาประกอบอาหารได้ค่ะ แนะนำให้ใช้ไข่เบอร์ใหญ่ที่สุดในการบูชา เป็นการดึงดูดโชคลาภวาสนาเงินทองทั้งแปดทิศ สำหรับบทสวดคำลาของไหว้ให้ว่าดังนี้ค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า เสสัง มังคลายาจามิ เมื่อสำเร็จดังปรารถนาแล้ว ก็อย่าลืมไปทำบุญนะคะ ท่านผู้ฟังคะ การแก้กรรมสะเดาะเคราะห์ เป็นการทำพิธีตามความเชื่อโบราณ ว่าจะสามารถส่งเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ มักรวมไปถึงการต่ออายุ หรือแก้ไขสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ การเริ่มทำบุญตั้งแต่บัดนี้ก็จะช่วยเพิ่มดวง เสริมสง่าราศีให้กับชีวิต และประสบความสำเร็จตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากได้โชคลาภวาสนาแล้ว เราขอแนะนำวิธีการทำบุญดังนี้ค่ะ หนึ่ง การถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำจะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี การทำดีและไม่เบียดเบียนใคร ถือเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้เคราะห์ลดกรรมได้ค่ะ สอง การถือศีลแปด การถือศีลแปดจะช่วยเสริมดวงชะตาและแก้เคราะห์ได้เช่นเดียวกันกับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้นจะปฏิบัติได้ยากยิ่งค่ะ แต่เมื่อปฏิบัติได้ก็จะได้กุศลแรง และยังช่วยส่งเสริมอำนาจบารมีได้ค่ะ สาม การกินเจ กินเจเพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญสูง และควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่าเจ็ดวัน ก็ต้องทำให้ครบเจ็ดวัน อาจตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระหรือทุกเดือน หรือปฏิบัติทุกเดือน เดือนละสามวันเจ็ดวัน เป็นต้นค่ะ สี่ ไหว้พระและถวายดอกไม้ธูปเทียน รวมทั้งการปิดทองคำเปลว และเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า ห้า ถวายน้ำมันตะเกียง เพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิต เช่นเดียวกับความสว่างของแสงตะเกียง ทำให้พ้นจากความมืดมิด ทั้งการดำเนินชีวิต รวมทั้งปัญหาและความคิดที่สว่างไสวไม่อับจนหนทาง หก ถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระภิกษุสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็จะราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสนค่ะ เจ็ด สวดมนต์ไหว้พระ ไหว้บูชาเทพต่างๆ การสวดมนต์ไหว้พระจะทำให้พบกับความสุขความเจริญ เกิดความสุขใจ ว่ามีที่พึ่งพิง ยึดเหนี่ยว นำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป และรู้สึกเสมอว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ แปด ทำบุญปล่อยสัตว์ การทำบุญปล่อยสัตว์เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น แต่ถือว่าได้บุญแรงค่ะ แต่จะต้องทำด้วยความตั้งใจ เช่น การไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อย ไถ่ชีวิตวัวควาย เพื่อมอบให้ชาวนานำไปใช้ประโยชน์ ซื้อปลาในตลาดที่จะถูกฆ่านำไปปล่อยน้ำ ผลบุญนี้จะส่งผลให้หมดทุกข์หมดภัย และพบแต่ความเจริญในชีวิตค่ะ เก้า การทำบุญให้ทาน การให้ทานเป็นการรู้จักเสียสละของของตนเอง แบ่งปันให้กับผู้อื่นค่ะ ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจที่ยินดีในการทำบุญทำทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนา หรือการให้ทานเกื้อกูลแก่คนยากไร้ ล้วนแล้วแต่เป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีทรัพย์และมากด้วยบารมีค่ะ สิบ ทำทานแก่คนยากไร้ การทำทานแก่คนยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจอันไม่ยึดติดในความไม่โลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้มีแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัดก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน ยามมีเคราะห์ภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงอนุโมทนาจิตจากผู้ยากไร้ที่ได้รับสิ่งของจากเรานั่นเองค่ะ สิบเอ็ด การทำบุญโลงศพ ซื้อโลงศพบริจาคศพอนาถาไร้ญาติ จะได้อานิสงส์แรงยิ่งนัก การทำบุญเช่นนี้จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถต้านเคราะห์ภัยต่างๆ และผ่อนหนักเป็นเบาได้ค่ะ สิบสอง พิมพ์หนังสือธรรมะแจก จะจัดพิมพ์เองหรือร่วมบริจาคสมทบทุนการพิมพ์กับผู้อื่นก็ได้ค่ะ เป็นการเสริมดวงชะตาให้มีวาสนาบารมี เพื่อให้ปัญญาสว่าง หมดทุกข์หมดโศก ไม่มีเคราะห์ร้ายมาก้ำกราย สิบสาม การบริจาคค่าน้ำค่าไฟ การบริจาคค่าน้ำค่าไฟที่วัด จะช่วยให้ชีวิตราบรื่น หมดทุกข์หมดโศก ประสบแต่ความโชคดีค่ะ สิบสี่ การซื้อข้าวสารถวายวัด เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์ การซื้อข้าวสารถวายวัด และเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า เป็นการสะสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และเพียบพร้อมด้วยบารมีค่ะ สิบห้า การตักบาตรร่วมขันกับผู้อื่น ทำบุญร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และจะได้มีแต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ค่ะ และ สิบหก ข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญมากค่ะ ก็คือการดูแลพ่อแม่บุพการี เราคงจะได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กว่า พ่อแม่คือพระอรหันต์ของบ้าน ซึ่งตามความเชื่อของทุกศาสนา สอนให้คนเป็นคนดี และโดยการปฏิบัติต่อคนที่รักในครอบครัว ส่วนในศาสนาพุทธ การดูแลพ่อแม่ถือเป็นความกตัญญู เป็นการสร้างสิริมงคล สร้างบุญ และทำให้ได้อานิสงส์แห่งชีวิตตนเองมากๆค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ